สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถด้วยครับ
ว่าสิเอาไป เปลี่ยนสายไฮดรอลิกใหม่กับบ่ทันได้เฮ็ดจักอย่างหยังต่อหยังวะ
พามาเบิ่งรถ
ติดเด้อพาวหน้าให้ติด
ตัวแรงในตำนานเอกสารเล่มทะเบียนเนาะ นี่
โอ้ตาย
ของแท้ครับตัวแรงในตำนาน 5310K ครับ รถพร้อมใส่งาน เอกสารเล่มทะเบียนครับผม ประโยชน์แท็กเตอร์ครับ หางที่ เดี๋ยวมาชมครับมาชม รถสองเพลา ใส่งานปกติยางไม่หนาลัง <laughs> เข้าหนาใส่งานปกติครับ เอกสารชุดโอนครบ นี่ แค่ครับ53เป็นรุ่นตัวยอดนิยมครับตัวนี้5310นี่ถือว่าใส่ดีประหยัดน้ำมันครับ ผู้ใดสนใจไปใส่งานนะครับ ส่วนเงินเลยเครื่องเกียร์ดี พร้อมใส่งาน เดี๋ยวจอดเบิ้งชมรายละเอียดเบิ้งนะ ดับเครื่องเลยก็ได้ รถใส่งานปกตินะครับนี่ใบมีดขึ้นลงปกติ ยางไม่ซีเสียนเลย โอ้ยเนาะ แห่งกิ๊กเลยเนาะ
โอ้คักหลาย
เพราหนาใส่งานปกติ
ปกติเลยนั่นตึ๊บ
บ่มีหัวบ่มีซึมเลยว่ะแห่ง
แม่น
แน่นอนครับ คานใบมีดสวยอยู่ครับ คานหน้าคาราโล สวยพร้อมใส่งานครับ ราคาไม่แรง 350,000 บาทต่อรองได้เด้อครับเด้อ ต่อรองได้อีกเยอะ
ต่อมาโลด
<laughs> ต่อมาเลย ต้องการใส่เงินด่วนครับนี่ ห่อนตังแล้วครับ จะคล้องห่อนตังครับ ต้องการใส่เงินด่วนครับมา เลือกมาชมมาต่อรองกันในหนางานครับ แต่ยางไม่ซี่เส้นนี่ก็หลายหมื่นเลยได้ครับนี่ ยางไม่ซี่เส้นหลายหมื่นแล้วปั๊มบ่มีหัวมีซึมครับนี่ปั๊มเดิม เครื่องดีเกียร์ดี เอกสารเล่มทะเบียนครับนี่ เสื้อเกียร์เดิมๆ โอ้ยยางไหม ยางมันขึ้นแน่นอนเหรอวะ สวยงามครับสวยงามผู้ใดหารถ ผู้ใดสาวกจอห์นเดียร์นะครับ หารถไว้ใส่งาน5310นี่ตัวยอดนิยมเลย ตัวนี้เอกสารเล่มทะเบียน ชุดโอนครบ มีกระบอกซอยยก2โตครับ บ่หัวเด้อครับบ่หัวบ่ซึมครับกระบอก บ่หัว นี่รถจอดกับสายจอด บ่ค่อยได้ใส่งาน หูลากดีครับ หูลากก็สวย มีตัวลากพ่วงน้ำ ซีลล้อกับบ่หัวครับ ถือว่าสมบูรณ์อยู่ ถือว่าสมบูรณ์ ถือว่าโอเคครับผู้ใดหาไว้ใส่งานครับด่วนๆเลย5310ตัวยอดนิยมเลยครับตัวนี้ 5310K 55แรงมาลังคนก็ว่า60แรงเนาะ
แม่น
ลังคนก็ว่า60แรงลังคนก็ว่า55แรง
เออ60ก็ได้
จักแรงก็ได้ดอก ว่าตั้งแต่มันไถงานไถหน้าได้ <laughs> นี่ครับ ผู้ใดสนใจครับหาด่วนๆเลย ยางไม่หน้าหลังนี่มันก็โอ้จักหมื่น
โอ้หลายหมื่นอยู่เลย
ถ้าเปลี่ยนใหม่นี่แม่น50,000ติ
บ่แม่นหลายกว่าหาอยู่ติ
แม่นบ่ โอ้ยยางไม่หน้าหลังเลยใส่โดนๆเลยครับผู้ใดซื้อไปนี่ใส่จนลืมครับยางนี่ ใส่จนลืมเลยเด้อครับนี่ 350,000 บาทเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจด่วนๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ผู้ใดอยากซื้ออยากขายฝากได้นะครับ ฝากกดติดตามไว้นำผู้ใดอยากได้รถบ้านรถมือสอง6 ล้อ 10 ล้อรถแมคโครครับหรือว่ารถอยู่บ้านอยาก ขายฝากซื้อฝากขายได้ โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ